สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาขยี้กันเลยนะคะ ที่หุ้นนิเคอิวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ นิเคอิวันนี้นะคะ ขยี้กันไปเลยค่ะ ศูนย์และหกค่ะทุกคน สองตัวเจาะนะคะ เจาะไปเลยค่ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้าค่ะ หกหนึ่ง หกสี่ และหกแปดค่ะ สามตัวเจาะค่ะ สี่ สองศูนย์ค่ะ และหก สามสี่ค่ะทุกคน ทุกคนคะ แนวทางที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอาสาม สองตัวที่ให้นะคะ ไปวิ่งรูดสิบเก้าประตูบนล่าง แต่หากใครนะคะที่ยังตามไม่ทัน แอดไลน์มาเลยค่ะที่ แอท บี ดับเบิลยู ที วาย แปดแปดแปด หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมง ดวงดีรับทรัพย์นะคะทุกคน